สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดการเรียน On-Line กับการเรียนปกตินะคะ ว่าจะดี
ว่าจะแตกต่างกันยังไง
ว่าจะ ใช่ค่ะ สำหรับการเรียน On-Line นะคะ ตอนนี้ กำลังเป็นที่นิยมในประในต่างประเทศนะคะ และ มหาวิทยาลัยชื่อดังก็เริ่มนำมาปรับใช้ เพื่อเพื่อผู้เรียนที่ไม่สะดวกในการเรียนปกติค่ะ แต่ทั้งการเรียนปกติและการเรียน On-Line นะคะ ข้อมีจะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันนะคะ
ค่ะการเรียนเอ่อแบบปกตินะคะก็จะก็จะดีกว่าการเรียนแบบ On-Line เพราะว่าจะได้เจอหน้าเพื่อนๆด้วยแล้วก็เจอคุณครู แล้วก็สามารถ
สอบถาม
สอบถาม
พูดคุยกับคุณครูได้ง่ายกว่าการเรียน
ใช่ค่ะ
On-Line ค่ะ
การเรียน On-Line นะคะก็จะมี ข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ
สวัสดีค่ะสกาย
ข้อดีของการเรียน On-Line ก็คือ จะตื่นตอนไหนก็ได้
อืม เรียนแบบ เอ่อใส่ชุดธรรมดาก็ได้แต่ว่าถ้ามา วิไลนี้ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ ก็แตกต่างกัน
แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นะคะก็ ก็คือ
ตรงไหนอะมัน มองไม่เห็น
อินเทอร์เน็ตของเรานะคะ
อืม
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสกาย
ทักทายเราหน่อยนะคะ
<laughs> สวัสดีสกาย ตรงไหนอะมันอะไรสด
มีอะไรสอบถามได้เลยค่ะ
มีอะไรสอบถามไหมอะ
แล้วเพื่อนๆชอบเรียนแบบไหนมากกว่าคะ
เอ่อ ชอบเรียนแบบปกติมากกว่าค่ะเพราะว่า ได้ มาเจอเพื่อนแล้วก็ เล่นกับเพื่อนอย่างนี้แต่ว่าถ้าเรียนแบบ On-Line ก็ อืม มันไอ้นี่ไหม
อัน
อืม มันไม่มีเพื่อนแล้วก็ เรียนคนเดียว
ก็จะเหงาๆนะคะ ถ้าเรียน On-Line
<laughs> เรียนอะไรก็จะเงาเงาแต่ว่าถ้าเรียนปกตินี่สนุกมากค่ะ
อะไรดีเรียน ได้อาบน้ำไม่อาบค่ะ
อืมไม่ต้องอาบค่ะเข้าเรียนได้เลย
เรียนเรียน On-Line ไม่อาบน้ำก็ได้นะคะ
ตื่นตื่นขึ้นมาก็
ตื่นขึ้นมาก็ <laughs> ชนะแล้วก็
เช็ดหน้า ใช่
เอ่อเรียนกับครูเลย
แล้วก็เข้าเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
อืมจริง
<laughs> ที่ทำอาทิตย์ที่แล้ว
ๆใช่ ไม่ร้อนจัง ทำไมเพื่อนๆไม่มีไม่ไม่เข้ามาดูกันเลย
อืม
มันเข้ามาตรงไหน
มีแต่สกาย
เข้าไปดูหนูสกาย
สกายมีอะไรสอบถามอีกไหม
สก ไม่กี่โมงเลย
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวแชร์ไปให้เพื่อนๆดูอ้าวตรงไหนวะ
เราต้องพูดเสียงดังอีกนะ
อืม
หนึ่งคนเนี่ยของคุณครูเปิดเนี่ยเห็นไหม เราต้องเสียงดัง ถ้าเราไม่แชร์ก็จะไม่มีคนเข้า
อืม
เรียนออนไลน์การบ้านเยอะหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะคะแต่ว่า
เยอะ ก็ต้องทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูแบบนี้
ถ้ามาเรียนปกติจะดีกว่านะคะ ถ้ามีการบ้าน
อืม เรียนปกติ ก็จะสนุกกว่าได้ทำได้ถามเพื่อนได้ถามครู <laughs> มีแต่กายดู
สวัสดีสมบัติใช่ไหม ไม่ใช่
ตาลหรือเปล่า
ไม่คุณครูหรือเปล่าไม่ใช่
ถ้าทำงานที่ครูสั่งแล้วครูให้ส่งยังไงคะ ก็ถ่ายรูปส่งลงไลน์จ้า
แต่ส่วนมากก็ครูจะสั่งในคลาสรูม
ใน classroom ก็ ไปทำใน classroom
แล้วก็ส่ง
แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครู
แล้วก็ Google Slide
Google Slide ทำบ่อยมาก
หยุดเรียนออนไลน์คิดถึงเพื่อนเพื่อนบ้างไหม
คิดถึงอยากมาอยากมาวิไลมากเลยตอนอยู่ตอนอยู่บ้านก็คิดถึงวิไล ตอนมาอยู่วิไลก็คิดถึงบ้านด้วย
สวัสดีพิทวัฒน์
สวัสดีค่ะ สาม
สามสาว
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืมดูยังไงวะ
มันก็แช่แบบ
ทำไม
ไม่มี
แชร์ไลฟ์สดให้เพื่อนดูไม่ได้อะ บอกกายแชร์ไม่เป็น
มีอะไรสอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับการ เรียน
มีอะไร
ออนไลน์
มีอะไรจะสอบถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นี่ไง
เห็นไหม
เห็นแล้ว
อะไรคุณครูสั่งงานเยอะไหมคะ ถ้าตอนที่ครูสั่งงานเราตื่นไม่ทัน
เราก็ต้อง
ปัญหา เราก็ต้องสอบถามเพื่อนตามงาน
ตามงานค่ะ
ใช่ตามงานด้วย
เราต้องตามงานสอบถามเพื่อนๆของเรานะคะ เพื่อนๆที่น่ารักของเรา
ใช่แบบ
อันนี้กลุ่ม
กลุ่ม อืม
สวัสดีตาลเอา
อ๋อ ไม่ใช่ตาล
ไม่มีตาลอยู่
เอาเหรอ
ตามอันเดียวนี้มาเบิ่งแล้ว
เพื่อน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 มาดูเราแล้วก็มาหน่อย
ไม่ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เออชื่อปอยค่ะ
ชื่อวิวค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ไม่มีอะไรจะถามแล้วใช่ไหมนี่
มีแค่นั้น ใช่
เชียร์
เจอกันเหรอ เอาอีกมา อ่ะเห็นไหม
มีอะไรถามไหมคะ
ไอ วันนี้พวกเราขอลาตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า